บ้านร้างแห่งหนึ่งนะครับซึ่งกันเลยนะครับ อะไรวะ ตกใจหมดเลยนะทุกคน ไอ้รูที่มือออกมานะ เป็นผีหรือว่าเป็นคนที่มากากแป้งนะ คลิปตรงนั้นอ่ะผมก็ได้เห็นกับงูนะงูครับแต่ จะมีพูด เฮ้ย น่าจะหนูนะทุกคน อ่าผมคิดว่า ก็ อุ้ย ไม่มีอะไรนี่ คน เฮ้ยมาจากไหนวะ ทุกคนได้ยินป่ะครับ เสียสติได้นะครับ บวกมาแล้วบวกกลับนะครับ สู้มาแล้วสู้กลับนะครับ รู้สึกถึงรสชาติของการนอนในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง จะสี่ทุ่มแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก็มาพบกับผมช่องคนแบกเป้อีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆครับผมเนี่ยก็ได้มาที่ บ้านร้างแห่งหนึ่งนะครับซึ่งผมเคยมาถ่ายกับพี่หนุ่มที่มีมือปริศนาโผล่ขึ้นมานะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะ เดินทาง ขึ้นบ้านหรือไม่ก็ ผูกเปลนอนในบริเวณบ้านกันเลยนะครับ ก็ในค่ำคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยก็ได้ดูแล้วนะครับจากคลิปคลิปที่มือเนี่ยออกมานะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู กันเลยนะครับ อะไรวะ ตกใจหมดเลยนะทุกคน ก็ตอนนี้ผมมาอยู่คนเดียวนะ นี่ บรรยากาศนะครับ คือไฟฉายผมเนี่ยมันสว่างสุดๆแล้วนะทุกคน คือสว่างจ้านะ แต่กล้องมันจับเอ่อความสว่างเนี่ยไม่ชัดนะครับทุกคน นี่ นี่มันสว่างแล้วนะทุกคน ก็คลิปที่แล้ว นี่ ไอ้รูที่มือออกมานะ ก็โอเคครับเพื่อนครับ ค่ำคืนนี้ผมคิดว่าผมจะนอนข้างล่างดีกว่านะ เดี๋ยว ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราจะรีบมาดู อย่างว่องไวนะครับถ้าเรานอนข้างบนบ้านเนี่ยเดี๋ยวมันจะ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลงไปไม่ทันนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นผีหรือว่าเป็นคนที่มากากแป้งนะ โอ้โห โอเคผมคิดว่าผมจะนอนใน ใต้ถุนเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแคร่นะทุกคน เออโอ้ โกนครับ คือแบบว่า บรรยากาศ เนี่ย <laughs> น่ากลัวอยู่เนาะ ก็ดูไอ้ตรงนี้มันก็ชำรุดแล้วนะ นี่ อันนี้ชำรุดแล้วหมดแล้วนะทุกคนคือแบบว่าร้าง โอ้ตกใจเลยนึกว่างูอีก คือแบบว่าถ้าเรา เที่ยวเวลากลางคืนนะครับเพื่อนๆครับอันดับแรกเลยนะเราต้องระมัดระวังเรื่องงูนะครับเพราะว่างูบางชนิดเนี่ยจะออกหากินในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ครับผม ก็ไอคลิปที่ผมไปเจอแสงประหลาดประหลาดนะครับ เอ่อไอคลิปตรงนั้นอ่ะผมก็ได้เห็นกับงูนะงูมันเอ่อ เปลี่ยนคราบ คราบของมันนะครับทุกคน ก็เลยแบบว่า เอ่อมันค่อนข้างที่จะยาวนะทุกคนอาจจะดูไม่ได้นะเพราะว่า ตอนที่ผมไปเนี่ย เอ่อผมถ่ายเนี่ยผมใช้มือถือถ่ายนะครับแล้วก็ซูมนะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช้มือถือใช้ เอ่อกล้องเนี่ยเดี๋ยวมันจะซูมไม่ได้นะครับแล้วก็ถ่ายติดยากมากๆเลยนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเราจะผูกเปลกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะผูกเปลระหว่างต้นนี้กับต้นนี้เลยนะทุกคน นี่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาผูกเปลกันนะครับแล้วก็จะมาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับกับในค่ำคืนนี้นะครับ ทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ในค่ำคืนนี้นะครับ ผมเนี่ยก็มีไฟฉายเนาะ ก็มีไฟฉายนะครับเพื่อที่จะ ดูสถานการณ์ใน กลางคืนในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้นะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ่อพี่พี่เนี่ยก็จะได้รู้กันเลยนะครับ ก็จากคลิป มือปริศนาที่ผมเนี่ยเคยมากับพี่หนุ่มครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่าไอ้ตรงนี้กับบ้านเนี่ยมัน ไกลไหมมันไม่ไกลนะทุกคนยื่นมือได้เลยนะทุกคน ก็ไม่แปลกนะครับที่จะโดนกราดแกล้งนะครับทุกคนเขาที่ผมมากับพี่หนุ่มนะครับ ก็ในค่ำคืนนี้ผมขอนอนตรงนี้เลยนะทุกคนถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะได้ ส่องไปมานะครับแล้วก็จะได้ ดูนะครับว่าใครมาหรือไม่ก็เกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคน ก็โอเคครับในค่ำคืนนี้ผมเนี่ยก็คงไม่มีอะไรมากนะครับแต่จะมีพูด ทุกคนครับ ทุกคนได้ยินที่ผมได้ยินหรือเปล่าครับ ก็คล้ายกับว่า ไอ้ ไอ้ น่าน่าจะหนูนะทุกคน อ่าผมคิดว่า น่าจะเป็นหนูนะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ผมขึ้นไปสำรวจดูแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับนอกจากขยุขยะพวกนี้นะครับทุกคน ก็ อุ้ย อะไรวะ ครับ แต่ผมก็จะใส่รองเท้าก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยนะ ว่า อ่ามันมีอะไรกันแน่นะครับทุกคน ทุกคนครับ เมื่อกี้ พี่ๆเพื่อนๆได้ยินที่ผมได้ยินหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรนี่ คือแบบว่า คือไม่เห็นมีอะไรเลยนะทุกคน เฮ้ย เสียงมาจากไหนวะ คน เฮ้ยมาจากไหนวะ ทุกคนครับ มันเขย่านะทุกคน เดี๋ยวเราลงไปดูใต้ถุนนะครับทุกคน ว่ามีหรือเปล่า มีอะไรเริ่มผิดปกติหรือเปล่านะทุกคน ฮะ ทุกคน ไม่เห็นมีอะไรเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเดินดูดู สำรวจรอบๆนะทุกคน ไม่เห็นมีอะไรเลยนะทุกคน คือตอนนี้นะ ผมเริ่มกลัวแล้วนะครับทุกคน ครับผม โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะมานั่งตรงนี้เลย โอเคทุกคน คือแบบว่า ตอนนี้เจอสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนะทุกคน เมื่อกี้นะครับ ก็มี อ๋อ อะไรบางอย่างนะครับทุกคน คล้ายๆกับ มีคนเดินเนี่ยขึ้นไป อยู่ข้างบนบ้านเลยนะตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นหนูนะครับ พอผมขึ้นไปดูแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็จู่ๆบ้านก็เขย่าเองนะทุกคน ก็ โอเคครับทุกคนก็ จะเป็นอย่างไรเนี่ย ค่ำคืนนี้พี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามชมดูกันต่อไปเลยนะครับทุกคน ดังอีกแล้วนะทุกคน ดังอีกแล้วนะครับ โอเคครับพี่เพื่อนครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะรอดูสถานการณ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าสถานการณ์ปกตินะเราเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนอนนะครับแต่ถ้าสถานการณ์ยังไม่ปกติ เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย อ๋อมาลุ้นกันเลยนะครับแล้วก็มาดูกันเลยนะครับว่า มันคือเสียงอะไรกันแน่นะครับ ครับผม โอเคครับพี่เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะปิดไฟนะครับ แล้วก็ ดูสถานการณ์นะครับ ทุกคนครับ ก็ตอนนี้นะผมก็ได้ปิดไฟแล้วนะครับ ทุกคนได้ยินได้ยินหรือเปล่าครับ ทุกคนได้ยินป่ะครับ ทุกคนครับ ไม่มีอะไรเลยนะทุกคน โอ้ ตอนนี้ผมงงแล้วนะครับกับสถานการณ์ณตอนนี้นะทุกคน งงมากเลยนะทุกคน ก็โอเค โอเคครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ รอดูอีกระยะหนึ่งนะครับซึ่งสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ เอ่อ ยังไม่ปกตินะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ เข้าอยู่ในเปลอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าถ้าสถานการณ์ปกตินะผมก็จะนอนแล้วนะครับ ครับ ทุกคนครับก็ตอนนี้เนี่ย ผมก็ได้มานั่งสักพักแล้วนะครับ ซึ่งสถานการณ์เมื่อกี้นะครับ ซับซ้อนมากๆเลยนะครับทุกคน ก็โอเค ผมคิดว่าคงน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมา อธิบายให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้ฟังกันนะครับ เวลาที่เราอยู่ใน บ้านร้าง หรือไม่ก็สถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คืออย่าไปกลัวมากนะครับ ถ้ากลัวมากเนี่ย จะทำให้เราจิต อะไรนะวิปริตเหรอว่า วิปลาสอ๋อ คือนั่นแหละนะครับ ทุกคนวิปริตวิปลาสผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คือจิตแตกเสียสติได้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเรากลัวนะครับ เราอาจจะทำให้ สติของเราแตกได้นะครับ ก็ผมก็ต้องบอกได้เลยนะครับ ว่าอย่าไปกลัวมากนะครับ ไอ้ของพวกนี้นะครับ บวกมาเราบวกกลับนะครับ สู้มาเราสู้กลับนะครับ ครับผมก็ได้แค่นี้นะครับ พี่ๆวันนี้ครับ ก็เอ่อหลายคนนะครับ อาจจะดูผมบ้าง นะครับ แล้วก็ ดูที่ผมไปนอนที่ป่าช้าบ้าง แล้วก็บ้านร้างบ้าง หลายที่หลายแห่งเลยนะครับ แล้วก็ไปนอนที่ ป่าบ้างนะครับ ก็การนอนทั้งหมดนะครับเพื่อนๆครับ ครับ ก็จะเป็นการนอนที่แบบว่าท้าทายกับชีวิตดีนะสำหรับตัวผมนะครับ แต่สำหรับพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยจะทักทายหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับ หรือว่าทำให้แค่ลุ้นเฉยๆนะ แต่สำหรับผมเนี่ยจะนอนป่าช้าบ้านร้างหรือในป่า นะครับ ก็มัน ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ผมแบบทักทายกับชีวิตดีนะครับ รู้สึกถึงรสชาติของการนอนในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง นะครับ ทุกคน ครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะ ผมก็คงไม่มีอะไรพูดมากมายนะครับ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆนานาที่จะพูดออกมานะ ก็คงหมดแล้วแหละนะครับ ทุกคนที่ผมจะพูดออกมานะครับ ผมก็คิดไม่ออกนะครับ ว่าจะพูดอะไรดีนะครับ จะโม้อะไรดีนะครับ แต่จะให้พูดถึงเกี่ยวกับ เรื่องเอ่อสัมภเวสีที่อยู่บ้านร้างเนี่ย ผมก็เคยพูดแล้วครั้งหนึ่งนะครับ พี่ๆเพื่อนๆก็ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้สถานการณ์เงียบแล้วเนาะ ถ้าสถานการณ์เงียบ แบบนี้ผมคิดว่า เราน่าจะนอนได้ นะครับ โอเค ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเข้านอนดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา อ่าจะสี่ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกคน นี่ จะสี่ทุ่มแล้วนะครับ อ่า สามทุ่มห้าสิบสี่นะครับ เหลืออีกประมาณสัก อ่าไอ้นี่ก็สี่ทุ่มแล้วนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้านอนเลยนะครับทุกคน ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็เช้าวันใหม่วันนี้นะครับ เป็นเช้าวันใหม่ที่สดใสมากๆเลยนะครับ บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างดีๆมากๆเลยนะครับ เช้าวันใหม่วันนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศเมื่อคืนนะครับ ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ แต่จะหนาวนิดๆหน่อยๆนะครับ เนื่องจากอ่า มันติดกับลำธารนะครับ ไอน้ำของอ่าน้ำนะครับ ก็จะพัดมา โดยเฉพาะ ตอนที่มีลมเนี่ยพัดมานะครับ ก็ลมเนี่ยจะพัดมาเป็นบางช่วงบางช่วงนะครับ ก็จะทำให้เมื่อคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะ หนาวนิดหนึ่งนะครับ ทุกคน แต่ก็ไม่ถึงกับว่าหนาวมากนะครับ ก็ สถานการณ์เมื่อคืนนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกตินอกจาก เสียงเมื่อคืนแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกผมคิดว่าน่าจะเป็นหนูนะครับ ทุกคน เวลาผมขึ้นไปดูนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะทุกคน ก็เลยมันทำให้ผมคิดว่าเออน่าจะเป็นหนูใน ประมาณนี้แหละนะครับ ทุกคน ครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเช้าวันใหม่วันนี้นะครับ ผมเนี่ยก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตามเก็บภาพบรรยากาศในรอบๆอ่ากระต๊อบแห่งนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเดินทางกลับบ้านเลยนะครับ ก็หากพี่ๆเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ